สวัสดีจ้าวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานวันนี้ช่วงสายเลยต้องจัดยำไปชุดใหญ่แบบไฟกระพริบจ้า มีอะไรก็ใส่มันไปนะจ๊ะ วันนี้เราจะทำเป็นยำวุ้นเส้น แล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ไส้กรอกไก่ของที่สวีเดนนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าหาได้ง่ายๆนะคะ ต้นหอมนี่ก็มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เองจ้าหาไม่ยากเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องกันก่อนค่ะทุกคนมันจะได้ง่ายนะคะ ต่อการทำยำแล้วก็หั่นผัก แล้วก็หั่นหอม แล้วคราวนี้ก็เตรียมพวกไส้กรอกนะ วันนี้ใช้หอมแขกนะคะทุกคน แล้วก็จะหั่นแบบอพอดีคำนะคะ ไม่ได้หั่นแบบเป็นใหญ่ๆนะคะ เอาแบบพอดีคำคำใครคำมันเนาะ ตามถนัดตามถนัดของเราก็ถนัดสองคำ <laughs> มันจะได้ดูเยอะๆค่ะ ไม่ใช่อะไร นี่ว่าแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็มะนาวที่นี่ขอบอกว่าไร้เมล็ดนะคะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะ ส่วนมากเนี่ยมะนาวจะนำเข้ามาจากสเปน แล้วก็อิตาลีนะคะ จะเยอะมากนะคะสองประเทศนี้ นี่นะคะ และนี่ก็คือไส้กรอกไก่นะคะของที่ขายที่สวีเดนนี่แหละค่ะเป็นเทอร์กิสนะคะ หรือว่าเป็นที่สวีเดนเขาเรียกคาคูนคงเข้าใจเนาะเทอร์กิสไก่เทอร์กิสไก่งวงใช่ โอ้โหกว่าจะหาคำได้ทุกคนเอ้ยไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ นี่แหละค่ะ ไก่งวงนะคะไส้กรอกไก่งวงนั่นนะคะเห็นไหมคะ ผู้ช่วยเลียปากมับมับเลยนะคะ อยากกินเหมือนกันแต่ขอบอกว่า ยังไม่ให้กินตอนนี้นะคะรอให้ยำเสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยกินพร้อมกัน <laughs> ไม่นะคะไม่แบ่งหมา อันนี้ต้องกินเองนะคะ เพราะมันเผ็ด นี่เลยจ้าว่าแล้วก็ไปตั้งเตากันก่อนทุกคน เพื่อที่จะต้มวุ้นเส้นนะคะ หรือว่าต้มไส้กรอกลวกไส้กรอกแหละแหมต้มไส้กรอกพูดทำไปดูดี นี่ก็คือพริกนะคะที่เราปลูกเอง ชิมแล้วนะคะ ทุกคนขอบอกว่าเผ็ดดีค่ะเผ็ดเป็นพริกแบบบ้านๆของเราเลยนะคะ อร่อยดีด้วยแหมต้นนี้เขาบอกว่าดกมากนี่ตำเสร็จแล้วเรียบร้อย ที่จริงตำนานกว่านี้นะคะ แล้วก็ตัดให้มันสั้นลง แล้วคราวนี้ก็ใส่น้ำตาลตามใจชอบนะคะ ของเราจะใส่น้ำตาลทราย2ช้อนนะคะ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะ ใส่ไปแล้วช้อนหนึ่งแล้วก็บีบมะนาวไป4ซีกนะคะ อย่างที่เราหั่นไว้ซีกหนึ่งเนี่ยก็เท่ากันกับ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ น้ำของมันนะคะ ขอบอกว่าน้ำเยอะมาก และเปลือกนี่ก็สมน้ำสมเนื้อนะคะ เปลือกไม่หนาค่ะ และเขาบอกว่าน้ำโจ๋งสุดๆทุกคนสะใจมาก มะนาวที่นี่ แล้วต่อมานะคะก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนิดนึงนะคะ ใส่ตามสะดวก <laughs> ใส่ตามสะดวกนะคะ หรือว่าใส่ตามรสชาติที่เราปรารถนาได้เลยจ้ะ อันนี้เราทำน้ำยำอันนี้นะคะ ก็คือว่ามันเหลือนะคะ เราก็เลยเก็บไว้ด้วย เมื่อกี้ชิมแล้วเห็นไหมนี่ช้อนที่2น้ำตาลทุกคน เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ เขาบอกว่าโดดเปรี้ยวมากค่ะ เราก็เลยใส่น้ำยำลงไป แต่เราจะไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ เพราะว่าไส้กรอกมันก็มีรสเค็มอยู่แล้วนะ นี่ สวยงามอลังจิต โอ้ยพูดแล้วก็ขนาดภาคยังน้ำลายแตกเลยทุกคนแล้วจ้ะตอนนี้ก็ เส้นลวกเดือดแล้วนะคะ เอาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาขยะพลาสติกเปล่านะคะ ไปทิ้งที่นี่เราจะแยกขยะนะคะทุกคนนี่ พลาสติกก็พลาสติกกล่องกระดาษก็กล่องกระดาษจ้ะ มาแล้วกลับมาที่เตาเหมือนเดิมนะคะ นี่ น้ำเดือดสวยงามอร่ามจิตมากทุกคนมา ว่าแล้วก็ ขอดูนิดนึงนะคะ ขอเช็คเส้นนิดนึง มันก็เริ่มได้แล้วล่ะนะคะทุกคน มันก็เริ่มสวยงามอร่ามจิตแล้ว นี่แหละพอละ แล้วก็ใส่ ไก่ยอลงไปเลยค่ะ ไก่ยอวะซานไส้กรอกไก่ <laughs> ใส่ไส้กรอกไก่ลงไปค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมจานให้พร้อมของเราไม่เอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ สะดวกใครสะดวกมันเนาะ บางบ้านเขาก็อาจจะเอาไปแช่น้ำเย็นบางบ้านเขาก็อาจจะเอาไปล้างผ่านน้ำเย็นนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ สูตรของใครก็ของมันถนัดใครถนัดมันสลับ ปรุงกันตามสบายว่างั้นเถอะนะ ถ้วยใครถ้วยมัน แล้วคราวนี้นะคะเราก็ได้ รวนหมูไว้นะคะ ในกล่อง แล้วคราวนี้ก็แค่เอามาอุ่นๆเจียๆกับหม้อนะคะ ให้มันอุ่นๆแค่นั้นเอง แป๊บเดียวค่ะ เพราะมันสุกแล้วไงนะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะแค่นี้ก็ใส่ พอให้ผ่านความร้อนให้มีความร้อนขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วคราวนี้ก็ใส่ลงไปในจาน ในถ้วยยำของเรานะคะ เอาละจ้ะทุกคน เทส่วนผสมพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงไปให้หมดในถ้วยของเรานะคะ จากนั้นจะตามเลยเราก็จะต้อง ปรุงด้วยน้ำยำที่เราได้ทำและพักทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายด้วยแหละ แล้วก็ให้แบบว่าเหมือนส่วนผสมมันเข้ากันด้วย และมันจะกลมกล่อมมากทุกคน บางท่านใส่รากผักชีนะคะ แต่ของเราไม่สะดวกใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แนวนั้น บางท่านก็ใส่คนอร์กินยังไง เอ้ยใครทำยังไงก็กินอย่างนั้นเหมือนเดิม วันนี้เราใส่เป็นคาชูนัทนะคะ หรือบักม่วงหิมพานต์นะคะทุกคน บางท่านก็อาจจะใส่ถั่วลิสง แต่วันนี้เราจะใส่บักม่วงหิมพานต์นะจ๊ะ นี่ คนให้มันคลายความร้อนนิดนึงนะคะ เอาละได้ที่แล้วทุกคน ใส่น้ำยำลงไปเลยจ้า ตามสะดวกอันนี้เหมือนเดิม จะกินจาง กินบาง กินเข้มข้น แต่น้ำยำเขาบอกว่าเข้มข้นมากทุกคน ว่าเราน้ำลายแตก นี่แหละ คนให้มันเข้ากันไปเลย นี่ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะจ๊ะ ก็ขอชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ขอบอกว่าไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ กับยำที่เราทำเอง แซ่บมาก ก็เราเป็นคนที่แบบว่าชอบรสชาติเข้มข้นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปอีกนะคะ ต้องจัดจ้าน แต่บางคนแบบกินไม่จัดจ้านก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ แต่เรากินจัดจ้านนะคะ เฉพาะยำแล้วก็ตำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะกินจัดจ้าน สูตรของเรานะคะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เราไม่ได้กินผงชูรสที่แบบว่าถ้าทำอาหารเองนะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสเลย เราไม่ได้กินมานานมาก สัก 10 ปีได้แล้วมั้งคะผงชูรสนะคะ ในการใส่กับข้าวนะคะ เพราะว่ารสดีก็ไม่ใส่นะคะ คนอร์ก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราสามารถทำได้เองแค่ซีอิ๊วมันก็อร่อยแล้วอะสำหรับเราคิดนะ ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่า นี่เลย หน้าตาก็จะออกมาน่าทานนะคะสำหรับเราเองเราว่าผ่านนะเราก็น่าทานเลย เพื่อนๆว่ายังไงบ้างเอ่ย อาหารตามห้างสรรพสินค้านะคะ ที่ไม่ใช่อาหารนำเข้าจากโซนเอเชียนะคะ จะมีราคาที่ balance กับค่าครองชีพนะคะ ไม่แพงจนกระโดดก้าวกระโดดจนเกินไปนะคะ ก็มีในจานเนี่ยแพงสุดก็คือวุ้นเส้นนี่แหละ ก็มาจากไทยเนาะนี่ว่าแล้วก็ซิมนิดนึงนะคะ ขอบอกว่า โอ้โห แรงมากรสชาติแซ่บเวอร์เอาละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาช่องนะคะ เร่งทำช่องแล้วก็พัฒนา อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะ ที่กดกันคนละ Subscribe นะคะ ขอบอกว่า1 Subscribe ก็ชื่นใจแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามที่ดีเสมอมานะคะ เอาเลยจ้ะว่าแล้วก็ขออนุญาตไปกินยำนะคะยำนี้ทำกินเองนะคะ นักเลงพอ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมนะ ฝากกดติดตามให้ด้วย โอเคจ้า ไปแล้ว